ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยและ เอฟ ซี ที่น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่ได้ผ้าสวยค่ะ ค่ะ เป็นหลุดจำนำนั่นแหละค่ะ ค่ะสวยค่ะ เป็นราคา สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่หยิบยกขึ้นเลยค่ะ ค่ะ เป็นผ้าลายลูกแก้วนะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะ ลายลูกแก้วค่ะ ตัวนี้ลายมัดหมี่ก็เป็นลายลายไทยนะคะ ลายเก่าลายโบราณนะคะ ลายสวยค่ะ สวยแบบเรียบร้อยนะคะ ออกโทนเชิงล่างเชิงบนนี่ก็ออกโทนเป็นสีธรรมชาติ ออกโทนสีกะปิค่ะ แต่บริไอช่วงที่มัดหมี่ค่ะ ค่ะ ช่องกลางมัดหมี่นะคะ มีเขียวปนด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะ เขียวนี่ก็เขียวอ่อนๆนะคะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ผ้า ค่ะ ผ้าลายลูกแก้วค่ะ ค่ะ ยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ยกดอกลายลูกแก้วนี่ค่ะ ค่ะ ราคานี้มีอยู่แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ หลุดจำนำค่ะ ค่ะ ถ้าหลุดจำนำถึงได้ราคานี้นะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ค่ะ ยกดอกลายลูกแก้วค่ะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะ เป็นสีธรรมชาตินะคะ ค่ะ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ ถ้าเป็นสีธรรมชาตินี้ ราคานี้ถูกนะคะ ค่ะ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ เป็นลายลูกแก้วค่ะ ยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ลายก็สวยนะคะ เป็นลายไทยนะคะ ลายเล็กๆเนี่ยเขาเรียกลายไทยค่ะ ค่ะ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ถ้าคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทำลายยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะค่ะ ตอนนี้ติดหน้านางค่ะ แล้วแต่เขาจะปนมานะคะ คุณแม่ไม่ได้คัดผ้าไม่ได้เลือกผ้าค่ะ ค่ะ เป็นลายนางรำค่ะ กำลังสวยเริงระบำช้ำช้อยอยู่ค่ะ ลายนางรำนะคะ ค่ะ มันจะออกแต่โทนสีธรรมชาตินะคะ ค่ะ สีนี้ออกเป็น จะม่วงก็ไม่ม่วงค่ะ มันจะมุกก็ไม่มุกค่ะ เพราะว่าย้อมสีนี้เห็นบอกว่าเป็นสี เป็นสีสนิมค่ะ คุณแม่เคยถามนะคะ ค่ะ เป็นหน้านางค่ะ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ เป็นสีค่ะ ดูตามภาพนั่นแหละค่ะ มันจะออกสีจริงเลยค่ะ จะออกม่วงก็ไม่ม่วง จะออกไอ้สีเทามุกก็ไม่เชิงค่ะ มันจะพออมๆกันนะคะ ค่ะ เริงระบำช่ำช้อยอยู่ค่ะ เป็นลายค่ะ ลายนางรำค่ะ ค่ะ เป็นผ้าลายลูกแก้วนะคะ ค่ะ ผ้าลายลูกแก้วค่ะ เวลายกขึ้นแล้วสีมันจะออก คุณแม่ก็ยังบอกไม่ถูกนะคะ เวลาคุณแม่ยกโชว์แบบนี้จะมันจะชอบสีจะเปลี่ยน ค่ะ ผืนนี้ติดหน้านางค่ะ ลายนางรำเริงระบำช่ำช้อยอยู่ค่ะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็ชอบโทนสีแบบนี้แหละค่ะ ผ้าถุงคุณแม่ใส่ก็เหมือนกันค่ะ คุณแม่ไม่ชอบโทนสีแบบแป้นๆค่ะ เป็นลายนางรำช่ำช้อยอยู่ค่ะ เริงระบำนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ เป็นลายลูกแก้วค่ะ ราคานี้เป็นราคาที่ย่อมเยาวมากนะคะ ราคาที่ต้องเป็นผ้าหลุดจำนำถึงได้ราคานี้ค่ะ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ เป็นลายนางรำนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะ เป็นลายลูกแก้วนะคะ ค่ะ ลายลูกแก้วค่ะ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะ ทักคุณแม่มาได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ อันนี้ก็เขาเรียกว่าลายมังกรคาบแก้วนะคะ รหัสสามนะคะ เป็นลายมังกรคาบแก้วค่ะ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ ลายมังกรคาบแก้วนะคะ สวยทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ อุ้ยทำไมสวยจังเลยลายนี้ค่ะ มังกรคาบแก้ว ใส่กับเสื้อขาวๆนี่โดดเด่นมากค่ะ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ เป็นลายลูกแก้วนะคะ ค่ะ มังกรคาบแก้วค่ะ เชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงนะคะ ค่ะ บริเวณมัดหมี่จะเป็นโทนสีน้ำตาลค่ะ ค่ะ สองพันแปดร้อย บาท สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณแม่ได้ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทำลายยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ บางทีแดดเข้าสอง ค่ะ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ ลายมังกรคาบแก้วค่ะ ผืนนี้นะคะ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ สวยโดดเด่นนะคะ ใส่ออกงานบุญก็สวยงานเลี้ยงก็โดดเด่นนะคะ ลายนี้นะคะ โอ้ลายมังกรคาบแก้วทำไมสวยแท้ ค่ะ คนหุ่นสูงๆใหญ่ๆนี่ใส่สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะ ผืนผ้าเป็นออกโทนสีน้ำตาลนะคะ ค่ะ สวยไม่สางคือผ้าไหมนี่แหละค่ะ สวยทนสวยนานค่ะ ผืนนี้ก็โทนสีธรรมชาติ ออกสีธรรมชาติค่ะ ค่ะ ออกสีอิฐนะคะ ค่ะ รหัสสี่ค่ะ ค่ะ เป็นสีธรรมชาติ เป็นสีอิฐนะคะ ค่ะ สวยทุกผืน งามทุกผืน เด่นทุกผืนค่ะ ผ้าเชิงสไลด์นะคะ ค่ะ เป็นเชิงสไลด์ เป็นสีอิฐลายลูกแก้วค่ะ เนื้อผ้านิ่มมากค่ะ ไหมน้อยกำมือเดียวนะคะ ไม่แข็งไม่หยาบนะคะ ผ้านิ่มนะคะ ค่ะ เป็นสีอิฐค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะ ถ้าคุณแม่จำราคาผิดก็คุณแม่ขอไอ บางครั้งก็พูดไปผิดราคาก็คุณแม่ขออภัยนะคะ แต่จะอยู่ที่มันเป็นคลิปนะคะ คลิปนี้ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ แสงเข้า แสงเข้าฝั่งนี้ค่ะ มันแดด ค่ะ ลายเชิงสไลด์นะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ งามมากค่ะ ค่ะ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะ โดดเด่นมากค่ะ ราคา สองพันแปดร้อย บาทค่ะ ผ้านิ่มแล้วค่ะ ผ้านิ่มมากค่ะ ค่ะ เป็นสีอิฐนะคะ สีธรรมชาติค่ะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ค่ะ ถ้า ไอ เอฟ ซี ที่น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะ เพราะว่าบางท่านก็ผู้สูงวัยโทรมาหาคุณแม่ส่วนมากก็ไม่รู้จัก แอดไลน์ค่ะ มีแต่ใช้เบอร์โทร เพราะว่าคุณแม่ฝากเบอร์โทรไว้ใต้คลิปทุกคลิปค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็อยากให้ add ไลน์ค่ะ add ไลน์มาค่ะ เพราะว่า <laughs> คุยกันยากกับคนผู้สูงวัยที่เคยโทรมาหากันค่ะ ค่ะ บอกว่าแต่ว่าดูดูไลน์อยู่ มีแต่ดูลายผ้าอยู่ว่า add ไลน์ก็ก็ฉันดูลายผ้าอยู่ค่ะ ส่วนมากคนแก่จะพูดอย่างนี้ค่ะ ค่ะ ดูลายผ้าใน YouTube ก็จริงค่ะ แต่ add ไลน์นี้ เพราะว่าเราอยากส่งภาพที่ท่านทักมาเหมือนท่านทักมาหมายเลขห้านี้สมมุตินะ ค่ะ ไอ้แม่ลักก็จะส่งภาพให้ดูทางไลน์ค่ะ ว่าตรงกันไหมกับคุณทักมา คุณแม่บ้านทักมามันจะตรงกันไหมค่ะ ถ้าตรงกันก็รับก็โอเคกันมันจะได้ง่ายค่ะ ถ้าคุยทางโทรศัพท์คุยได้ค่ะ แต่คุณผู้สูงวัยชอบบอกว่า คุยทางโทรศัพท์ส่งภาพให้ดูด้วยอยากเห็นลายผ้า มันก็ต้อง add ไลน์ค่ะ ค่ะนี่ลายสวยงามมากค่ะเป็นลายดอกมะเขือนะคะ ค่ะราคา สองพันแปดร้อย บาทค่ะมันเป็นลายลูกแก้วค่ะยกดอกลายลูกแก้วในตัวนะคะ สวยค่ะผ้านิ่มค่ะไหมน้อยกำมือเดียวค่ะผ้านิ่มมากค่ะ ค่ะผ้าไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างนะคะผ้านิ่มค่ะ สองพันแปดร้อย บาทค่ะเป็นลายลูกแก้วค่ะยกดอกลายลูกแก้วนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ค่ะเป็นดอกมะเขือนะคะปากกาต๊อกค่ะดอกมะเขือค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่ได้ค่ะ อ่านี่ค่ะแม่ก็ขยับมือให้เรื่อยๆนะคะให้ดูตามภาพนะคะ ค่ะเด่นทุกผืนนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ที่เข้าชมช่องของคุณแม่นะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะ ค่ะออกโทนสีสีม่วงค่ะ ค่ะ ช่องกลางมัดหมี่ออกโทนสี สีม่วงชมพูเชิงล่างเชิงบนเป็นม่วงแก่นะคะ ค่ะเป็นผ้ายี่สิบห้าตะกอค่ะ สองพันแปดร้อย บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ สองพันแปดร้อย บาทค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะที่เข้าชมช่องของคุณแม่นะคะ ติดตามคุณแม่ให้ติดตามทาง YouTube นะคะ ค่ะดูคุณแม่ดูทางช่อง YouTube ค่ะ ค่ะลายนี้ก็เป็นค่ะจะเป็นยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจนะคะกดติดตามให้คุณแม่นะคะเพราะว่าคุณแม่ถ่ายคลิปแล้ว เวลาคุณแม่ถ่ายคลิปถ้าลูกค้ากดติดตามแล้วมันจะจะให้สัญญาณทางโทรศัพท์ของคุณแม่บ้านทุกท่านนะคะสัญญาณปิ้งเห็นลูกค้าบอกว่าอย่างนี้ค่ะ ค่ะมันจะดังปิ้งขึ้นมาเลยค่ะเวลาคุณแม่ถ่ายคลิปค่ะเขาบอก อ่ะ ลูกชายกลับหัวหมายเลขเจ็ดนะคะ ค่ะเป็นลายนี้ก็สวยค่ะลายพวงหลอดไฟนะคะหมายรหัสเจ็ดนะคะหมายเลขเจ็ดนะคะผืนนี้นะคะ แม่ต้องติดใหม่ ค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ออกโทนสีเทานะคะ เทาอมน้ำตาลนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ เทาค่ะ เป็นสีเทามุกค่ะ ค่ะ เป็นลายพวงหลอดไฟค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะ รหัสเจ็ดนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ ที่เข้าชมช่องของคุณแม่นะคะ ค่ะ ยินดีค่ะ ค่ะ ผ้าความยาวสองเมตรนะคะ กว้างใหญ่นะคะ ผืนกว้างผืนยาวค่ะ ยาวสองกว้างหนึ่งค่ะ ค่ะ ความยาวสองเมตร คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ สีธรรมชาติสีเทามุกนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ อยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะ โดดเด่นมากค่ะ ค่ะ ผ้านิ่มหนาแน่นค่ะ ผ้านี้ค่ะนิ่มมากค่ะ ไม่หยาบไม่แข็งนะคะ ผ้านิ่มค่ะ ไหมน้อยกำมือเดียวค่ะ ค่ะ ยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ผ้าเป็นผ้าห้าตะกอค่ะ ยกดอกลายลูกแก้วในผ้าห้าตะกอนะคะ ค่ะ เป็นนกยุงลำแพนสวยงามมากค่ะ เชิงข้างบนก็เป็นลายโฮนนะคะ ค่ะ เป็นโฮนประยุกต์นะคะ สวยค่ะ โฮนประยุกต์ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ เป็นผ้ายกดอกห้าตะกอค่ะ ค่ะ ยกดอกลายลูกแก้วห้าตะกอนะคะ ค่ะ โดดเด่นนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่ได้ค่ะ ปิ๊งมาทางคุณแม่เลยนะคะ ค่ะ ปิ๊งโทรศัพท์มาหาคุณแม่คุณแม่ยกผืนนี้โชว์ ค่ะ หมายเลขนั้นเลขนี้ค่ะ ค่ะ ส่งภาพนิ่งให้ดูด้วยค่ะ คุณแม่ก็จะส่งให้ดูนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ อันนี้มันเป็นแสงแดดเข้าอยู่ตรงนี้อยู่ค่ะ คุณแม่ดูค่ะ ค่ะ มันเป็นหมองๆค่ะ ถ้าแสงแดดผ่านมันจะออกหมองๆนิดนึงนะคะ ค่ะ ออกภาพไม่ชัดเจนค่ะ ภาพมัวค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ อย่าลืมนะคะ เป็นวัตถุดิบมาจากยางรถนะคะ กระถางนะคะ อย่าลืมนะคะ ตกไม่แตกนะคะ สวยทนสวยนานค่ะ สวยสวยจนถึงร้อยปีพันปีนะคะ พวกนี้ตกไม่แตกไม่รู้จักชำรุดนะคะ เอาไปเป็น หาเป็นปลูกผักสวนครัวหน้าบ้านก็ได้ไม่หาแต่เป็นกระถางดอกไม้สวยงามมงคลนะคะ ถ้ากอกไม้สวยงามมงคลไม่ต้องไปหาต้นไม้มามาใหม่นะคะ ถ้าต้นไม้มีในบ้านค่ะ ยกกระถางสวมเลยนะคะ คุณแม่เคยทำอยู่ค่ะ ยกกระถางสวมค่ะ มันจะทำให้ กระถางสวยๆนี้มีราศีโดดเด่นเพิ่มความสวยความงามของท่านปลูกไม้มงคลอีกนะคะ ค่ะอย่าลืมนะคะ สองพัน ไอราคาคู่นี้ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะใช้สีน้ำมันล้างได้ค่ะ เป็นสีน้ำมันทาเป็นงานแฮนด์เมดงานฝีมือค่ะ ค่ะ เป็นงานของลูกชายทำนะคะ ค่ะ เป็นหมีค่ะหมีลูกหมีแพนด้าค่ะ ค่ะ แล้วแต่ท่านชอบนะคะ เพราะว่าแม่ก็เอาออกทาง YouTube ด้วยเรื่อยค่ะ สนใจทักคุณแม่มาได้นะคะ คู่ละห้าร้อยบาท ราคาส่งต่างหากนะคะ ส่งก็ไม่แพงร้อยกว่าค่ะ มันยางรถเนี่ยมันจะหนักหน่อยนะคะ คุณแม่ส่งให้ทางแฟลชทางเคอรี่ค่ะ ค่ะ สนใจทักคุณแม่มาได้ค่ะ เป็นลายหมีนะคะ ค่ะต่อค่ะ เป็นผ้าไหมค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ โดดเด่นมากค่ะ ค่ะ อยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะ ค่ะ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ ผ้าพวกนี้ค่ะ มันเป็นผ้าห้าตะกอค่ะ เนื้อผ้านิ่มนะคะ ไม่หยาบไม่แข็งกระด้างนะคะ ผ้านิ่มค่ะ ค่ะ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นงานขาวดำนะคะ ค่ะ งานขาวดำ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ เป็นผ้ายกดอกห้าตะกอค่ะ ค่ะ ยกดอกห้าตะกอสวยงามมากค่ะ ค่ะ เป็นลายโฮนนะคะ เป็นลายโฮนเชิงล่าง เป็นบริวาร ไอเป็น ช้างชัยชนะชูธงนะคะ ค่ะ ช้างชัยชนะชูธงค่ะ เชิงล่างค่ะ สวยโดดเด่นมากค่ะ เป็นลายโฮนนะคะ ผ้าห้าตะกอค่ะ เป็นยกดอกลายลูกแก้วห้าตะกอในตัวนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่ได้ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะนี่ก็รหัสสิบค่ะ เป็นออกโทน เชิงล่างเชิงบนเป็นสีม่วงแก่นะคะ บริวารบริเวณไอช่วงกลางมัดหมี่ก็เป็นสีเทามุกค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่เข้าชมช่องของคุณแม่ค่ะ ค่ะเป็นลายลูกแก้วค่ะ เป็นสีธรรมชาติสวยงามมากนะคะ ค่ะสวยค่ะ ผ้าชุดนี้สวยค่ะ คุณแม่ชอบออกโทนสีแบบนี้แหละค่ะ ค่ะโทนสีแบบสีธรรมชาติทึบๆค่ะ ค่ะสวยค่ะหนึ่งพันไอสองพันแปดร้อยบาทนะคะ เป็นลายลูกแก้วค่ะ อุ้ยผ้าผืนนี้ทำไมสวยแท้คุณยายคุณแม่ชอบสีแบบนี้นะ ค่ะสองพันแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่ได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะสองพันแปดร้อยบาทนะคะ เป็นสีเทานะคะ ช่วงมัดหมี่เป็นสีเทาโอ้สวยสลับได้สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะขอชมฝีมือช่างนะคะ ออกแบบได้สวยงามมากค่ะ สองพันแปดร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมวัตถุดิบมาจากยางรถนะคะ ฝีมือของลูกชายทำค่ะ ช่วยอุดหนุนน้องเขาด้วยค่ะ ให้กำลังใจน้องเขาด้วยนะคะ คู่ละห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ ติดต่อมาทางคุณแม่ได้ค่ะ ทักมาหาคุณแม่นะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงบุญรักษาพระคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ